สวัสดีครับน้องๆ และเพื่อนๆชาว Funtopia ทุกคน วันนี้พี่อินทรีผู้พิทักษ์จะพาเราไปพบกับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจของน้องๆพองโตไปกับการผจญภัยของเหล่าสัตว์ป่า และความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามอุปสรรคไปด้วยกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นการเดินทางที่จะพาเราไปรู้จักกับความกล้าหาญ มิตรภาพ และการเสียสละเพื่อผืนป่าอันเป็นที่รักของเรา พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับพี่แล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย ย้อนกลับไปเมื่อวันวาน ในวันที่ผืนป่าแห่งนี้ยังคงเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ลูกกวางน้อยดาวกำลังเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆเสียงคำรามอันน่าขนลุกก็ดังขึ้น แอ แฮ ดาวตัวสั่นเทิมด้วยความกลัว มันรีบวิ่งไปซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ ใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เงาตะคุ่มของหมาป่าตัวใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ดาวหลับตาปี่คิดในใจ คุณแม่จ๋าช่วยด้วย ในความมืดมิดของพงไพรนั้นเอง ที่ดาวได้สัมผัสถึงความหวาดกลัวอย่างแท้จริง แต่แล้วทันใดนั้น ผู้พิทักษ์แห่งผืนป่ากำลังบินร่อนสำรวจอาณาเขต ดวงตาอันแหลมคมของมันกวาดมองไปทั่วบริเวณ และแล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่ลูกกวางน้อย ที่กำลังหวาดกลัว อินทรีเห็นเงาของหมาป่าที่กำลังจะจู่โจม หัวใจของมันเต้นรัวด้วยความกังวล มันรู้ดีว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อปกป้องชีวิตน้อยๆนั้น ปีกอันทรงพลังกางออก เตรียมพร้อมที่จะพุ่งทะยานลงไปช่วยเหลือ ฟิววูเสียงปีกอันทรงพลังของอินทรีแหวกอากาศลงมาอย่างรวดเร็ว มันโฉบลงมาใกล้หมาป่าตัวนั้น จนเกิดลมกระโชกแรง หมาป่าตกใจสะดุ้งเฮือก พยายามจะตะครุบอินทรีแต่พลาดไป มันเสียหลักล้มขมำ อินทรีใช้โอกาสนั้นบินโฉบซ้ำอีกครั้ง หมาป่าเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนี หายเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็ว ดาว ลูกกวางน้อยเงยหน้าขึ้นมองอินทรีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมและขอบคุณ มันรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เรื่องราวความกล้าหาญของอินทรีถูกเล่าขานไปทั่วผืนป่า สัตว์น้อยใหญ่ต่างพากันมานั่งล้อมรอบ ปู่ฮูก นกฮูกผู้รอบรู้ ปู่ฮูกกำลังเล่าถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ลูกหลานเอ๋ย ปู่ฮูกเอ่ยเสียงทุ้ม ผืนป่าแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านของเราทุกคน หากส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไปบ้านของเราก็จะไม่สมบูรณ์ การมีอินทรีคอยดูแลพวกเราเปรียบเสมือนมีผู้พิทักษ์ที่คอยรักษาบ้านของเราให้ปลอดภัย สัตว์ทุกตัวพยักหน้าอย่างเข้าใจ แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขก็ต้องมาถึงจุดเปลี่ยน ฤดูแล้งที่ยาวนานเกินกว่าปกติได้คืบคลานเข้ามา แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงผืนป่าเหือดแห้ง จนเห็นแต่พื้นดินแตกแหลง ต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉา สัตว์ต่างๆ เริ่มอ่อนแรงลง ลูกหมีน้อยน้ำหวานร้องครางด้วยความทรมาน แม่หมีมองลูกด้วยความเจ็บปวดในใจ มันรู้ดีว่าถ้าไม่มีน้ำ พวกเขาจะอยู่ต่อไปไม่ได้อีกนาน อินทรีมองลงมาจากหน้าผาสูง ดวงตาคมกริบกวาดมองผืนป่าที่กำลังแห้งแล้ง หัวใจของมันเต็มไปด้วยความกังวล มันเคยปกป้องสัตว์จากอันตราย แต่ภัยแล้งครั้งนี้เป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงนัก อินทรีคิดทบทวน เราจะช่วยพวกพ้องได้อย่างไร ในเมื่อแหล่งน้ำทุกแห่งแห้งผากเช่นนี้ มันก้มหน้าครุ่นคิดอย่างหนัก ในใจมีแต่คำถามและความมุ่งมั่นที่จะหาทางออกให้ได้ ในที่สุดอินทรีก็ตัดสินใจ ปรึกษากระรอกน้อย ผู้ฉลาดเฉลียว ผู้มีไหวพริบกระรอกน้อยจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าของบ่อน้ำลับที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก พวกเขาทั้งสามออกเดินทางไปพร้อมกับแผนที่โบราณที่ปู่ฮูกมอบให้ อินทรีบินนำทาง กระรอกน้อยกระโดดตามกิ่งไม้ และจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ใช้จมูกดมกลิ่นนำทาง พวกเขามุ่งมั่นที่จะค้นหาแหล่งน้ำที่ซ่อนอยู่ แม้หนทางยากลำบากเพียงใดก็ตาม หลังจากเดินทางมาหลายวัน พวกเขาก็พบกับถ้ำเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตก และที่นั่นเอง เสียงน้ำไหลรินดังออกมาจากภายในถ้ำ พวกเขาทะลุผ่านม่านน้ำเข้าไป และสิ่งที่เห็นก็คือ บ่อน้ำพุธรรมชาติที่กำลังไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย สัตว์ทุกตัวส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ เจอแล้วน้ำจา พวกเขารีบเข้าไปดื่มน้ำอย่างกระหาย ผืนป่าที่เคยแห้งแล้ง เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ใบไม้เริ่มผลิบาน ดอกไม้เริ่มแย้มกลีบ นี่คือชัยชนะของความร่วมมือและความมุ่งมั่น นับตั้งแต่วันนั้น อินทรีก็ยังคงเป็นผู้พิทักษ์แห่งผืนป่าแห่งนี้ มันเฝ้าระวังภัยต่างๆ และคอยดูแลสัตว์ทุกตัวให้ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด บ่อน้ำพุแห่งนั้นก็ยังคงไหลหล่อเลี้ยงชีวิตของสัตว์ป่าไปอีกนานแสนนาน ผืนป่าแห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความร่วมมือ และความสามัคคี อินทรีมองดูผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ มันยิ้มอย่างภาคภูมิใจ นี่แหละคือมรดกที่เราได้สร้างไว้ น้องๆ และเพื่อนๆ ครับ เรื่องราวของอินทรีและผองเพื่อนยังไม่จบเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเรื่องราวการผจญภัยแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับ ว่าอยากให้ Funtopia พาไปผจญภัยที่ไหนอีก แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ